ระยะกลางของเชวันนี้นั่งดูกันสองคนยังหันมามองกันแล้วหน้าอ้าปากค้าง <laughs> มันทำไปได้ยังไง
ปวดหัว
นิ่งจริงๆ
เกมวันนี้เราเห็นได้ชัดเลยค่ะ พอเรา step break ไปปุ๊บนะคะ เกมของ Warriors รวนมาก ๆ เลยจริง ๆ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวกันไม่ได้ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด เก้า คู่นะคะ ก่อนที่วันพรุ่งนี้ค่ะจะเบรกการแข่งขัน หนึ่ง วันนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดของบ้านเขาคือวัน Thanksgiving Day ค่ะ ไปค่ะมิเน่วันนี้เราไปลุย NBA Cup กันต่อเลยนะคะ
ครับ
เริ่มมาที่คู่แรกกันก่อนเลยค่ะ โอ เค ซี Thunder เปิดบ้านรับการมาเยือน Minnesota Timberwolves เป็นคู่ที่พวกเราบรรยายไทยใน เอ เอส Play ค่ะ
นี่เป็นการเจอกันครั้งแรกจาก สี่ ครั้งที่ทั้งสองทีมจะต้องเจอกันในฤดูกาลนี้นะครับสำหรับทีมร่วมดิวิชั่นก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้ทาง โอ เค ซี ได้แจ้งมานะครับว่าเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์เนี่ยโอกาสในการลงสนาม ห้าสิบ ห้าสิบ เนื่องจากตัวของเขาไม่ค่อยสบายแต่หลังจากที่มีการ warm up เช็คสภาพร่างกายแล้วตัวของเขาก็พร้อมและเมื่อลงสนามทำการแข่งขันเชก็ยังคงทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีเช่นเคยเริ่มเกมมาทีวูฟแรกๆยังพอต่อสู้ไหวอยู่นะครับแต่พอทาง โอ เค ซี Thunder เริ่มกดดันการเล่นเกมรับใส่เนี่ยแหละครับโดยเฉพาะแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดและก็จูเลียสแรนโดลสองตัวหลักในการทำแต้มของทีวูฟทำให้สองคนนี้เล่นยากที่สุดเท่าที่จะทำได้เกมของทีวูฟก็ค่อยๆตื้อไปเรื่อยๆจูเลียสแรนโดลในเกมวันนี้เนี่ยเล่นยากตลอดทั้งเกมเลยนะครับการยิง field goal ในภาพรวมไม่ไหวจริงๆในเกมวันนี้มีเพียงแค่สิบแต้มแปด rebound กับสี่ assist แต่ว่า field goal เนี่ยแหละครับ สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแบบนี้เนี่ยหายไปเยอะมากๆเลยตรงข้ามกับ โอ เค ซี Thunder ที่ไหลลื่นมากแน่นอนพวกเขามีเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์เนี่ยแหละครับที่แม้จะไม่สบายแต่ก็ยังกดระดับ สี่สิบ แต้ม หก rebound หก assist ขโมยอีก สาม ครั้งเรียกว่าดีทั้งเกมรุกเด่นทั้งเกมรับนะครับช่วยทีมได้ตลอดต่อเนื่อง ระยะกลางก็ทำได้ระยะ สาม คะแนนก็ทำให้เห็นลุยเข้าไปเก็บฟาวล์เอาแต้มอย่างต่อเนื่องมากๆตลอดทั้งเกมเลยนี่เป็นเกมที่ เก้าสิบเอ็ด ติดต่อกันแล้วนะครับที่ตัวของเชสามารถทำระดับอย่างน้อยได้ ยี่สิบ แต้มต้องการอีกเพียงแค่เกมเดียวครับจะเทียบเท่ากับวิลเชมเบอร์เลนเป็นอันดับสองตลอดกาลในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ ที่ทำได้ติดต่อขนาดนั้นเท่านั้นยังไม่พอในเกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ สิบหก แล้วนะครับจาก สิบเก้า เกมที่เจ้าตัวลงสนามทำการแข่งขันและมีแต้มระดับอย่างน้อย สามสิบ แต้มได้นี่คือศักยภาพที่สุดยอดเหลือเกินการยิง field goal ของเจก็ยังคงเฉียบคมนะครับแม้ว่าจะไม่ค่อยสบายระดับ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ น่ากลัวแล้วก็นิ่งมากๆระยะกลางของเชวันนี้นั่งดูกันสองคนยังหันมามองกันแล้วหน้าอ้าปากค้าง
ค่ะ
<laughs> มันทำไปได้ยังไง
ปวดหัว
นิ่งจริงๆนี่คือสิ่งที่เชเขาแสดงให้พวกเราเห็นนะครับลูกง่ายๆที่มันดูทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดเลยแต่กว่าจะทำได้แบบนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยต้องสะสมประสบการณ์ต้องค่อยๆสะสมการซ้อมของตัวเองนะครับเหนื่อยมากๆแต่มันก็ตอบโจทย์เหลือเกินนี่ขนาดในเกมวันนี้ลูดอนนะครับยิงสามคะแนนไม่ค่อยดีนะครับเช็ดโฮมเกรนก็ไม่ได้ร้อนแรงอะไรมากมายแต่เกมรับของพวกเขานี่สุดยอดจริงๆนะครับช่วงครึ่งหลังทีวูฟยังไม่ยอมง่ายๆครับพวกเขามีเกมที่ดีขึ้นเพราะว่าโค้ชอย่างคริสฟินเนี่ยมีการแก้เกมที่ดีมากนะครับพวกเขาบอกว่าให้ทีวูฟเนี่ยเล่นเร็วขึ้นมีการจ่ายบอลให้เร็วขึ้นทำให้เกมรับของ
ค่ะ อืม
โอ เค ซี เล่นยากขึ้นและแอนก็ทำได้ครับพอเกมรับของ โอ เค ซี เริ่มหลวมแอนแต้มเริ่มเดินแบบนี้สนุกมากๆเลยยิงทั้งยิงสามคะแนนทั้งข้ามเข้าไปวางบอลทั้งทำแต้มเก็บฟาวล์ทำทุกอย่างให้กับทางทีมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดช้าปุ๊บเนี่ยแอนจะโดนรุมสองทันทีโดนซ้อนตลอดทั้งเกม วันนี้แอนเบตเสร็จทำไป สามสิบเอ็ด แต้ม แปด rebound กับ ห้า แอสซิสต์นะครับ และพวกเขาก็ได้การทำแต้มที่ดีของตัวสำรองอย่างเทอร์เรนซ์ แชนนอน จูเนียร์วันนี้ สิบแปด แต้ม น่าเสียดายที่ผู้เล่นอย่างจูเลียส แรนดอลแต้มก็ต่ำไปเจเดนแมคแดเนียลช่วงแรกๆก็ดีช่วงหลังนี่หายไปหมดเลยเกมรับก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนาสริดวันนี้ก็ถือว่าแต้มต่ำไปนิดนึง ถ้าเกิดนาสริดยังคงสามารถทำแต้มได้เหมือนในฤดูกาลที่เขาคว้ารางวัลผู้เล่นสำรองยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับ วันนี้ทีวูฟต่อสู้สนุกกว่านี้ได้อย่างแน่นอน แต่อย่างที่บอกนะครับว่าทีวูฟเนี่ยต่อสู้ได้ดีพวกเขามีโอกาสนำได้แวบหนึ่ง
อืม
แต่นำได้แวบหนึ่งจริงๆนะ
ค่ะ
เพราะว่า โอ เค ซี เนี่ยเอาคืนได้หมด ทุกครั้งที่ไล่บี้หรือว่าแซงได้แวบหนึ่งเนี่ย โอ เค ซี จะ run คืนครับ แล้วก็หนีห่างระดับสองหลัก และช่วงท้ายเนี่ยทางทีวูฟดันมาพลาดไม่ว่าจะเป็นการ turnover ง่ายๆถึง สอง ครั้งนะครับ รวมถึงการส่งเข้าไม่ทัน ห้า วินาที อันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย สุดท้ายก็เลยทำให้ โอ เค ซี Thunder เอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยห้า โอ เค ซี Thunder ชนะ สิบ เกมติดนะครับ ในขณะที่ T-Wolves แพ้ สาม เกมติด ตอนนี้ โอ เค ซี เนี่ยชนะ สิบแปด แพ้ หนึ่ง สุดยอดแข็งแกร่งมากๆ กลายเป็นหนึ่งใน
ค่ะ
ห้า ทีมเท่านั้นนะครับ ในประวัติศาสตร์ที่มีสถิติออกตัวฤดูกาลได้ดีขนาดนี้
ก็อย่างที่ตูนถามแอดมินเอเลยอะคะอะไรเอ่ย ลึกกว่ามหาสมุทรแปซิฟิก ก็คือ
ใช่
โอ เค ซี Thunder เนี่ยแหละค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งค่ะแอดมินเอที่ตูนเสียดายมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือการยิงลูกโทษของ T-Wolves ค่ะ
อืมใช่
วันนี้พวกเขาโยนลูกโทษทิ้งไปหลายลูกมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยตูนว่าในเกมนี้มีโอกาสที่จะชนะเลยทีเดียวนะ
เห็นด้วย
แล้วก็อย่างที่แอดมินเอบอกเลยค่ะ ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆในช่วงท้ายเกมนะ คือเกิดขึ้นกับทีมอื่นใน เอ็น บี เอ มันก็ยากแล้วอะแล้วยิ่งมาเกิดขึ้นกับ โอ เค ซี Thunder แบบนี้มันไม่มีทางรอดเลยค่ะทีนี้เราขยับไปดูเกมต่อไปเลยนะคะเพื่อนๆเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเสียดายจริงๆเลยค่ะ
ถูกต้อง
Detroit Pistons เดินทางไปเยือน Boston Celtics ทั้งสองทีมสู้กันได้อย่างดีมากๆ ผลัดกันนำผลัดกันตาม สิบเก้า ครั้งค่ะ เสมอกันอีก สิบ ครั้งนะคะ Detroit ค่ะ ได้ความร้อนแรงของเคทคันนิงแฮมที่ดีวันดีคืนเลยนะคะ วันนี้กดไป สี่สิบสอง แต้ม แปด rebound ห้า assist ทำทุกอย่างให้กับทีมเลยค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะไอเซสจวตกับเจเลนดูเลนนี่ก็ rebound ดีเหลือเกินค่ะ ความแข็งแกร่งของร่างกายถ้าไปปักอยู่ใต้แป้นแล้วเนี่ยมันไม่มีใครเอาอยู่จริงๆนะคะ
จริง
โดยเฉพาะการ rebound เกมบุกค่ะ เป็นจุดใหญ่เลยค่ะ ที่ทำให้ Detroit Pistons เนี่ยสามารถคงอยู่อยู่ในเกมได้ Celtics นะคะวันนี้ค่ะ เขาก็สู้วงในของ Detroit Pistons ด้วยการยิง สาม คะแนน วันนี้ยิง สาม คะแนนกันดีเหลือเกินเลยค่ะ Derrick White ค่ะทำไป สิบเอ็ด แต้มนะคะ จาก ยี่สิบเจ็ด แต้มของตัวเองในช่วง quarter สุดท้าย ยิง สาม อีก หก ลูก เพย์ตัน พริชเชตอีก สี่ ลูกค่ะ สองคนนี้นะคะยิง สาม คะแนนรวมกันเนี่ยก็เกือบจะเท่า Detroit Pistons ทั้งทีมแล้วค่ะ แน่นอนค่ะ ก็ยังคงเป็นเจเรนบราวน์นะคะ ที่วันนี้ก้าวเข้ามาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม สามสิบสาม แต้มกับอีก สิบ rebound double double ชั้นยอดเลยค่ะ ทั้งยิงทั้งลุย ในช่วงท้ายจริงๆแล้วนะคะ Detroit Pistons มีโอกาสตีเสมอค่ะมิเน่แต่น่าเสียดายจริงๆที่เคทพลาดลูกโทษไปค่ะเซลติกส์เอาตัวรอดเอาชนะไปได้แบบระทึกเลยนะคะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสิบสี่ Pistons อดสร้างประวัติศาสตร์เลยค่ะมิเน่หยุดชัยชนะติดต่อกันที่
อืม
สิบสาม เกมค่ะ
แล้วยังคงอยู่กันในฝั่งตะวันตกนะครับ ไปดูกันที่กลุ่ม C กันบ้าง Miami Heat รับการมาเยือนของ Milwaukee Bucks ในเกมวันนี้ Milwaukee Bucks ยังคงไม่มียานิสเป็นเกมที่ สี่ ติดต่อกันแล้วนะครับ พอไม่มียานิส Milwaukee Bucks เป็นเหมือนคนละทีมจริงๆครับ
อืม
แม้ว่าพวกเขาจะต่อสู้อย่างเต็มที่นะครับ ได้ไรอันโรลลิงครับที่ดีตลอดต่อเนื่องเลยในฤดูกาลนี้นะครับ ยี่สิบหก แต้ม ได้มาร์เทอร์เนอร์อีก ยี่สิบสี่ แต้ม แต่มันก็ไม่ไหวจริงๆครับ เจอไทเลอร์ฮีโร่ที่ในเกมวันนี้เป็นเกมที่สองของตัวเขาในฤดูกาลนะครับทำไป
อืม
ยี่สิบเก้า แต้ม การยิง field goal สามคะแนนหรือว่าจะเป็น สอง คะแนนดีจริงๆนะครับระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ยิง สาม คะแนนลงไป สาม ลูก และยังได้แบม อเดบโยทำ double double อีกนะครับ สิบเจ็ด แต้ม สิบเอ็ด rebound ครับมีผู้เล่นไมอามี่ฮีทถึง หก คนในเกมวันนี้ที่สามารถทำระดับอย่างน้อยได้ สิบเอ็ด แต้มมันเป็นการกระจายการทำแต้มการช่วยกันเล่นได้ดีมากๆนะครับสุดท้ายฮีทเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยหกต่อหนึ่งร้อยสาม มิลวอกกี้บัคส์แพ้ NBA Cup ในรอบกลุ่มครั้งแรกของพวกเขาเลยนะครับตั้งแต่ที่มี NBA Cup มาใน เอ็น บี เอ เท่านั้นยังไม่พอด้วยผลงานในวันนี้ครับทำให้หัวหน้าโค้ชของ Miami Heat อย่างเอริก สโปรสตาสามารถคว้าชัยชนะเกมที่ แปดร้อย ในชีวิตการเป็นโค้ชนะครับในฤดูกาลปกติของตัวเองสำเร็จกลายเป็น หนึ่ง ใน สิบเจ็ด โค้ชเท่านั้นนะครับหัวหน้าโค้ชเท่านั้นที่สามารถทำแตะระดับ แปดร้อย เกมได้แต่เขาเป็นหนึ่งในสามหัวหน้าโค้ชเท่านั้นนะครับในประวัติศาสตร์ที่อยู่กับทีมทีมเดียวและสามารถชนะได้ระดับนี้ครับอีก สอง คนก่อนหน้านี้ครับนั่นคือโค้ชป๊อปแน่นอนครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เกมนะครับนี่คือมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ และก็ไม่น่าจะมีใครสามารถทำลายได้ คนที่ สอง คือเจอรี่สโลนนะครับหัวหน้าโค้ชของยูทาห์แจ๊สเพื่อนๆที่ติดตามมาตั้งแต่ในยุค ไนน์ตี้ ยุคต้น สองพัน เนี่ยจะรู้จักเจอรี่สโลนกันดี นี่ชนะเอาไว้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เกม แล้วก็มาเป็นเอริกสโปรสตาเนี่ยแหละครับเอริกสโปรสตาเนี่ยถือว่าเป็นหัวหน้าโค้ชชั้นยอดจริงๆนะครับในโอลิมปิกที่จะถึงนี้ในปี สองพันยี่สิบแปด ที่ แอล เอ เป็นเจ้าภาพเนี่ยนะครับเขาก็จะทำหน้าที่เป็นหัวหน้าโค้ชให้กับทีม ยู เอส เอ ด้วย ที่ระทึกไม่แพ้กันนะครับ ไปต่อกันที่ Raptors ครับ รับการมาเยือนของ Pacers Raptors ในเกมวันนี้เนี่ยยังไงก็เข้ารอบอยู่แล้วนะครับ แต่อย่างที่บอกว่า NBA Cup ก็นับรวมในเกมฤดูกาลปกติด้วย ดังนั้นวันนี้ Raptors ก็ไม่ปล่อยอย่างแน่นอน แม้ว่า Pacers จะต่อสู้ได้ดีมากๆแล้วก็ตามนะครับ Pascal Siakam ครับกลับมาเยือนทีมเก่ากลับมาเยือนถิ่นเก่าของตัวเขา ในเกมวันนี้แต้มต่ำไปนิดนึงครับมีเพียงแค่ สิบเอ็ด แต้มเท่านั้นเอง แบบนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะครับสำหรับ Pacers แม้ว่าจะได้สำรองทีเด็ดอย่าง ที เจ McConnell นะครับวันนี้ สิบหก แต้มแต่ก็ไม่ไหวครับ เพราะว่าพลพรรคของ Raptors ช่วยกันดีจริงๆ โดยเฉพาะ สอง สาม ตัวหลักเลยไม่ใช่แค่ สอง จริงๆ พวกเขาเนี่ยมี สี่ ตัวหลักนะครับแต่วันนี้เนี่ยยังคงขาด อาร์ เจ Barrett ที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ อิมมานูเอล ควิกลีก็ดี สกอตตี้ บาร์นก็ดี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งแบรนดอน อินแกรมที่นับวันนับวันเริ่มเล่นเข้ากับระบบการเล่นของหัวหน้าโค้ชแรปเตอร์ได้เป็นอย่างดี ในเกมวันนี้ทำไปอีก ยี่สิบหก แต้ม แปด rebound นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามดีไปหมดเลยครับ แต่ไม่มีแต้มไหนครับสำคัญเท่ากับช่วง ศูนย์จุดหก วินาทีสุดท้าย ที่ตัวของเขาลากไปทางกาบซ้ายนะครับ แล้วก็กระโดด take ยิง ลูกนั้นนี่แหละ ศูนย์จุดหก วิทำให้ทีมขึ้นนำแล้วก็เป็น winning shot ในท้ายที่สุดเบียดเอาชนะไปได้แบบระทึกหน่อย เก้าสิบเจ็ดต่อเก้าสิบห้า Raptors ชนะ เก้า เกมรวดยังคงรักษาอันดับ สอง ของฝั่งตะวันออกได้ไว้อย่างเหลือเชื่อ ในขณะที่ Pacers นะครับจนถึงตอนนี้ของฤดูกาลพวกเขาเป็นทีมเดียว ที่เล่นในเกมเยือนและยังไม่สามารถคว้าชัยชนะได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวครับแพ้ สิบ เกมรวด
ปวดหัวแทนแฟนๆของเพเซอร์จริงๆเลยนะคะมินเด้ฤดูกาลนี้นี่ถือว่าหนักหน่วงมากๆเลยค่ะ
อืม
เปิดฤดูกาลมาจนถึงบัดนี้นะคะเพิ่งชนะไปแค่ สอง เกมเท่านั้นเองค่ะ
ใช่
ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะจากเพเซอร์ในฤดูกาลที่แล้วนะที่แข็งแกร่งเหลือเกินนะต่อสู้กับ โอ เค ซี Thunder ไปถึงเกม เจ็ด ใน เอ็น บี เอ Finals แต่พอมาถึงฤดูกาลนี้ค่ะ
ใช่
มาถึงณตอนนี้เพิ่งชนะไปได้แค่ สอง เกมเท่านั้นเอง ทีนี้เราไปดูเกมที่ขาดขาดกันบ้างแบบสบายใจแฟนๆค่ะ New York Knicks ไปเยือน Charlotte Hornets ค่ะเกมนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ Jalen Brunson ค่ะทำไป สามสิบสาม แต้ม จอชฮาร์ตค่ะที่ขึ้นมาเป็นตัวจริงนะคะทำไป ยี่สิบสอง แต้ม แปด rebound กับอีก เจ็ด assist คือครบเครื่องมาก ๆ เลยค่ะ เจ้าแคทค่ะคาร์ลแอนโทนีทาวกับมาลแมกไบรน์นะคะก็ทำไปคนละ สิบเก้า แต้มค่ะ มิเคลบริจิตอีก สิบแปด แต้ม ห้า rebound สาม assist ขโมยอีก สาม บล็อกอีก สอง โอ้โห อะไรจะแข็งแกร่งกันขนาดนั้นกันนะ เกมรับนี่ก็ดีมาก ๆ เลยนะคะ จบเกมนี้ค่ะเขาก็คว้าผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมประจำเกมของทีมด้วยนะคะ ตั้งแต่ขึ้นนำในช่วงต้นเกมค่ะ ก็นำม้วนเดียวจบเลยค่ะ Hornets ไม่มีลุ้นใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ วันนี้นิวยอร์กนิกส์ถล่มยับเลยนะคะ ร้อยยี่สิบเก้า ต่อ ร้อยหนึ่ง ค่ะ แต่ที่น่ารักในวันนี้ค่ะมิเน่พอแฟนๆนะคะ เห็นความเหนือของเจเรนแบรนสันแล้วค่ะ แฟนๆในสนามตะโกนเลยค่ะ เอ็ม วี พี เอ็ม วี พีเอ็ม
นี่นี่บ้านของชาร์ลอตฮอร์เนตส์ด้วยนะ
วี พีค่ะ นั่นน่ะสิคะแสดงว่าประทับใจต้องประทับใจเจเรนแบรนสันมากๆจริงๆนะคะ
แต่สิ่งที่น่าคิดนะครับนั่นคือช่วงครึ่งแรกเนี่ยนิวยอร์กนิกส์ทำได้ทั้งหมด เจ็ดสิบสองแต้ม
อือฮึ
เชื่อไหมครับว่า หกสิบแปด แต้มจาก เจ็ดสิบสอง แต้มที่ทีมทำได้เนี่ยมาจากแต้มของตัวจริงทั้งสิ้น มันหมายความว่าอะไรหมายความว่าทัพสำรองเนี่ยมีเพียงแค่ สี่ แต้มเท่านั้นเองนะครับ จุดนี้เนี่ยโอเคเข้าใจได้เพราะว่า โอ จี อนูโนบีก็บาดเจ็บ แบรนดี้แชมเมตก็บาดเจ็บ
อือฮึ
เขาก็ต้องเอาจอชฮาร์ตขึ้นมาเป็นตัวจริง แล้วก็เอามาร์สแมคไบรด์ขึ้นมาเป็นตัวจริง ดังนั้นเนี่ยทัพสำรองหลักๆในการทำแต้มก็คือจอร์แดนคลาร์กสัน รวมถึงไทเลอร์โคเล็กในวันนี้เกอร์ชอนยาบูเซเล่เนี่ยตอนมาอยู่กับนิวยอร์กนิกส์ณเวลานี้ผลงานการเล่นเกมบุกการทำแต้มของตัวเขาค่อนข้าง drop นะครับยังดูเล่นไม่ค่อยเข้ากับทางนิวยอร์กนิกส์สักเท่าไหร่ ช่วงท้ายเกมในวันนี้นะครับเกมมันก็ค่อนข้างขาดแต่ว่าไมค์บราวน์ก็ยังคงใช้ตัวหลักนะครับใช้ผู้เล่นตัวจริงทั้งหมดเนี่ยอยู่ในสนาม
อือฮึ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลนะครับแอดมินตูน
จริงค่ะในจุดนี้นะคะ อย่างเกมที่เจเรนแบรนสันนะคะมีอาการเจ็บที่ข้อเท้านะคะ เกมนั้นในช่วงเกมที่ไม่มีผลแล้วอะค่ะเขาก็ยังคงเล่นทำให้เกิดอาการบาดเจ็บเลยนะคะ
ใช่ใช่
แต่ว่าสำหรับวันนี้มันเป็น NBA Cup ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าเป็นเพราะว่าทีมต้องการแต้มต่างด้วยหรือเปล่าค่ะ
อืม
ทีนี้นะคะเราขยับไปปิดกันที่คู่เอกของวันนี้ค่ะ เป็นคู่ที่แฟนๆจับตามองมากๆเลยค่ะ Houston Rockets ค่ะเดินทางไปเยือน Golden State Warriors เสียดายจริงๆนะคะที่ เค ดี ลาทีมไม่ได้ร่วมเดินทางมาด้วยค่ะ เป็นการเยือนทีมเก่าของ เค ดี ทั้งสองทีมเลยนะคะไม่ได้ทั้ง Phoenix Suns แล้วก็ Golden State Warriors เลยค่ะ
ตัวของ เค ดี เนี่ยนะครับเขาลาทีมไปด้วยเหตุผลส่วนตัวแต่เป็นเรื่องของครอบครัวนะครับก็มันเป็นเรื่องบังเอิญเหลือเกินไม่รู้ตั้งใจหรือเปล่านะแต่มันเป็นเกมที่
อือ ค่ะ
ต้องมาเจอกับทีมเก่าอย่างที่แอดมินตูนพูดนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับแฟนๆ Golden State Warriors เดี๋ยวได้รับชมแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวทั้งสองทีมจะต้องเจอกันอีกทีในช่วงเดือนเมษายนครั้งนั้น Rockets ก็จะต้องเดินทางมาเยือนที่ Chase Center เราได้ชม เค ดี ในสนามแห่งนี้อย่างแน่นอน นี่เป็นการเจอกันเพียงแค่ครั้งแรกเท่านั้นนะครับจาก สาม ครั้งอย่างที่บอก Golden State Warriors ในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าออกตัวได้ดีมากๆนะครับพวกเขาค่อยๆเป็นฝ่ายนำไปเรื่อยๆครับมีการครองเกมที่ดีเรียกว่าแฟนๆ Golden State Warriors เนี่ยสบายใจเลยการเล่นทุกอย่างนะครับเป็นฝ่ายนำมาโดยตลอดแต่อย่างที่บอกว่าพวกเขาเป็นฝ่ายที่ทำได้ดีกว่าสอง quarter ครึ่งต้องบอกว่าสอง quarter ครึ่ง
และอีกหนึ่ง quarter ครึ่งละ
อันนี้แหละครับเดือดร้อนช่วงแรกๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า Warrior เนี่ยแผนเขามาดีมากเขาบีบให้เอเมนทอมสันกับอัลเพเรนเชนกุนเนี่ยเล่นยาก
อืม
โดยเฉพาะเอเมนทอมสันนะครับแต้มเนี่ยไม่เดินเลย อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ Warrior ทำได้ดีมากๆ แต่หลังจากนั้นครับคนอื่นๆก็ก้าวขึ้นมา ช่วงแรก Warrior เนี่ยเขาได้ความสารพัดประโยชน์นะครับของจิมมี่บัตเลอร์ภาพรวมทั้งหมดวันนี้ทำไป ยี่สิบเอ็ด แต้ม ห้า rebound ห้า assist ขโมยอีก สอง ครั้ง แล้วก็ได้วิลริชาร์ดนะครับ rookie draft รอบ สอง ครับคนนี้เนี่ยได้รับความไว้วางใจจากสตีฟเคอร์มากขึ้นเรื่อยๆ ในเกมวันนี้ก็ยิงดีมากๆครับ สิบแปด แต้ม หก rebound เดรมอนกรีนโพเชมสกี้ทุกคนช่วยกันทำแต้มดี วันนี้เราเห็น play สวยๆ จากการส่งของเดรมอนกรีนหลายต่อหลายครั้งมากๆเลย ขึ้นมาเสริมในวันที่โมเสสมูดดี้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสเตฟเฟนเคอรีเนี่ยแหละครับวันนี้ยิงกันไม่ค่อยดีครับ field goal ไม่ดีเลย แถม turnover เยอะด้วยนะครับสเตฟวันนี้เนี่ยสิบสี่ แต้ม หก rebound ห้า assist field goal สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง แล้วก็ turnover เยอะถึง เจ็ด ครั้ง ช่วงครึ่งแรกอย่างที่บอกว่าทุกอย่างของ Warrior ดูดี พวกเขาบีบให้ทาง Rockets นะครับยิงได้เพียงแค่ไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์มันก็เลยทำให้ Warrior เนี่ยเป็นฝ่ายนำช่วง quarter ที่สามกลางๆเนี่ยยังคงนำอยู่นะครับบางช่วงนำถึง สิบสี่ แต้ม ก่อนที่ทาง Rockets นะครับจะมาได้ความร้อนแรงของ Reed Sheppard ที่ในเกมวันนี้มีเกมแห่งชีวิตเลยไม่ว่าจะเป็นการยิง สาม การเข้าไปแล้วก็โพสเอาตัวบังแล้วก็โดด take ยิงแบบนิ่งๆ หรือจะเป็นการเล่นเกมสวนกลับเร็วลุยเข้าไปยัดห่วง เก็บฟาวเอาแต้มจากจุดโทษทุกอย่างวันนี้ทำได้ดีเก็บลูกโทษก็ดี เป็นเกมแห่งชีวิตอย่างที่บอกนะครับ สามสิบเอ็ด แต้ม เก้า rebound ห้า assist ทั้งการทำแต้มการ rebound อันนี้ดีที่สุดในชีวิตด้วย มันมาถูกเกมถูกเวลามาก ๆ เลย วันนี้ดูดีกว่าสเตฟเฟนเคอรีด้วยอัลเพเรนเชงกุนก็ยังครบเครื่องนะครับ สร้างจังหวะให้กับเพื่อนทำแต้มดี วันนี้ทำไป สิบหก แต้ม หก rebound กับ หก assist ช่วงท้ายเกมมายิงลูกระยะไกลเหมือนกันนะครับ แม้ว่าจะไม่ถึง สาม คะแนน แต่ก็เป็น สอง คะแนนระยะไกล ลูกนั้นก็ซวบกลางห่วงเอเมนทอมสันวันนี้แต้มอาจจะไม่สูงมากนะครับ สิบ แต้ม สิบสี่ rebound เป็น double double แต่ที่น่ากังวลในวันนี้ครับนี่คือช่วง สาม นาทีท้ายเกมนี่แหละ มันเป็นจังหวะที่เอเมนทอมสันเนี่ยเขาลุยเข้าไป แล้วมีการปะทะมีการกระแทกใส่สเตฟเฟนเคอรีร่วงลงไป จังหวะที่ขึ้นไปปะทะกับเดรมอนกรีนนะครับแล้วร่วงลงมาเหมือนมีการจังหวะนึงมีทับใส่ตัวสเตฟเฟนเคอรีนิดหนึ่งหลังจากนั้นแหละสเตฟเจ็บตลอดเลยครับ สุดท้ายเล่นไม่ไหวต้องออกจากเกมการแข่งขันไปช่วงท้ายเกม ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่า Golden State Warrior ในวันนี้เนี่ยมันหลุดในช่วงครึ่งหลังครับทำให้ Rockets เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้นะครับ หนึ่งร้อยสี่ ต่อ หนึ่งร้อย ทั้งๆที่เป็นฝ่ายนำและเกมก็ดูดีจริงๆนะครับ
ค่ะ อืม
ปัญหาในเกมวันนี้หลายๆคนถามเข้ามานั่นคือเรื่องของการ turnover วันนี้พวกเขาใน turnover สิบหก ครั้ง โดน Rockets เปลี่ยนเป็นแต้มสูงถึง ยี่สิบสอง แต้ม แล้วก็มาโดน rebound เกมบุกเนี่ยแหละครับ โดน Rockets rebound เกมบุกถึง ยี่สิบห้า ครั้ง เยอะมากๆนะครับ
เยอะมากเลยนะคะ
คือทุกคนเนี่ยรู้ดีว่าในฤดูกาลนี้เนี่ย Rockets เป็นทีมที่ rebound ดีที่สุด
อะฮะ
แล้วก็ rebound เกมบุกดีที่สุด แต่วันนี้เนี่ย Rockets ไม่มีสตีเวนอดัมนะที่เจ็บๆบริเวณข้อเท้า วันนี้ก็ไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขัน แต่พวกเขายัง rebound เกมบุกได้เยอะถึง ยี่สิบห้า ครั้ง จุดนี้เนี่ยนะครับมันเป็นปัญหาเหลือเกินของ Golden State Warrior ก็เลยทำให้ Rockets ค่อยๆ กลับเข้าสู่เกมนะครับ แล้วก็ในท้ายที่สุดก็สามารถคว้าชัยชนะไปได้ แพ้ว่าเซ็งแล้วเนี่ยมันยังมีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บของสเตฟแต่เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆ อย่างพวกเรานะครับพอได้ยินข่าวของสเตฟก็รู้สึกดีขึ้นเหมือนอย่างที่หัวหน้าโค้ชของพวกเขาอย่างสตีฟเคอร์เพราะว่าประกาศออกมาล่าสุดเนี่ยคือสเตฟมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อต้นขาขวา สตีฟเคอร์บอกว่ายังรู้สึกดีหน่อยที่มันไม่ใช่ข้อเท้า หรือว่ามันไม่ใช่เข่า
อืม ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงเลยแฟนๆอย่างพวกเราก็กังวลแบบนั้นเหมือนกันนะครับ จะเป็นอะไรก็อย่าขอให้อย่าเป็นเรื่องของเข่าเรื่องของข้อเท้าไม่อย่างนั้นนี่มันนานมากๆเลย แต่เชื่อเหลือเกินว่าเราก็น่าจะเห็นสเตฟเนี่ยต้องเบรกอีกหลายเกมอยู่ เราก็ยังไม่รู้เลยว่า Golden State Warrior จะเป็นยังไง เพราะว่าทุกครั้งที่สเตฟออกไปเบรกออกไปพักนะครับเกมของ Warrior เนี่ยสะดุดเลย แม้ว่าในเกมวันนี้แต้มของสเตฟจะไม่สูงก็ตาม แต่การที่เขาอยู่ในสนามเนี่ยมันยังสร้างประโยชน์ให้กับเพื่อนคนอื่นได้ เท่านั้นยังไม่พอนะครับตั้งแต่ต้นเกมเลยเราก็เห็นว่าแกรี่เพตันก็ต้องเข้าห้องพักนักกีฬาแล้วก็ไม่สามารถกลับมาได้ นี่ล่าสุดตามข่าวก็น่าจะเป็นบริเวณข้อเท้ายังไม่รู้เลยว่าหนักหน่วงแค่ไหน อัลฮอร์เฟิร์ดตอนนี้ก็เจอปัญหาปวดเส้นประสาทคล้ายๆกับของเลบรอนเจมส์ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่เช่นเดียวกัน ตามข่าวในเบรกไม่กี่เกม แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าอัลฮอร์เฟิร์ดที่อายุก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกับเลบรอนเนี่ยจะสามารถกลับมาได้หรือเปล่า โจนาธานคูมิงกาก็ยังมีอาการบาดเจ็บที่เข่าตอนนี้เริ่มอาจจะดีขึ้น แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะพร้อมลงสนามเมื่อไหร่เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้มันคือสถานการณ์ที่ไม่ดีเลยของ Golden State Warrior
จริงอย่างที่แอดมินเอพูดเลยนะคะ เกมวันนี้เราเห็นได้ชัดเลยค่ะ พอเราสเต็ปเบรกไปปุ๊บนะคะ เกมของ Warriors รวนมาก ๆเลยจริง
อืม
ๆ ค่ะ ดูแล้ว rotation ของ Steve Kerr ยามที่ Big Three ของพวกเขาไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้พร้อมกันทั้ง สาม คนเนี่ย ดูแล้วยังไม่ลงตัวเลยนะคะแอดมินเอไม่ว่าจะเป็น Stephen Curry ค่ะ Draymond Green นะคะ หรือว่าจะเป็น Jimmy Butler ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเบรกนะคะ หรือว่าเจอปัญหาการฟาวล์แล้วไม่สามารถลงพร้อมกันได้ เรายังหาความลงตัวในจุดนี้ไม่ได้เลยจริงๆค่ะ
อืม
หลังจากจบเกมการแข่งขันค่ะทั้ง Draymond Green แล้วก็ทั้ง Jimmy Butler นะคะเขาก็เซ็งการเล่นเกมรับของพวกเขามาก เขาบอกว่าไม่ต้องดูรายงานหลังเกมเลยค่ะเขาก็รู้ว่ามันแย่มาก เพราะว่าพวกเขาปล่อยให้ Houston Rockets ยิงง่ายๆ เก็บวงในเก็บฟาวล์นะคะ เก็บ rebound ทุกคนจะต้องดีกว่านี้ค่ะ เห็นแล้วก็เหนื่อยแทนทั้งนักกีฬาของ Golden State Warriors แล้วก็แฟนๆ Golden State Warriors จริงๆนะคะ เราต้องมาดูรายงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าอาการบาดเจ็บของ Steph เนี่ยจะเป็นอย่างไรค่ะ ถ้ายังไงรอผล เอ็ม อาร์ ไอ อีกสักนิดนึงค่ะ และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ค่ะ Memphis Grizzlies ยื้อกัน New Orleans Pelicans ไปถึงช่วงต่อเวลาก่อนจะชนะไปได้ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ได้เจเรนแจ็กสันจูเนียร์ทำไป ยี่สิบเจ็ด แต้ม ห้า rebound แซกอีดีอีก ยี่สิบเอ็ด แต้ม สิบห้า rebound เจเลนเวลนี่ก็เด็ดค่ะ ยี่สิบห้า แต้มยิงสามไป ห้า ลูก field goal เกมนี้ทะลุ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทั้ง สอง และก็ สาม คะแนน และที่สำคัญได้เวนส์วิลเลียม assist ไปถึง สิบเจ็ด ครั้ง ถือเป็นคนที่ สี่ ในประวัติศาสตร์ของทีมที่สามารถทำ assist ได้อย่างน้อย สิบเจ็ด ครั้งในเกมเดียว เมมฟิสยังมีโอกาสลุ้นในส่วนของ wild card ต่อไปค่ะซานแอนโทนิโอสเปอร์สเร่งเครื่องในช่วงครึ่งหลังเอาชนะพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์สไปได้ หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสอง ได้ผลงานของเดียร์ลอนฟ็อกซ์จัดไป สามสิบเจ็ด แต้ม หก rebound แปด assist ขโมยอีก สาม ทำทุกอย่างให้กับทีม สเปอร์ได้ดีแลนฮาร์เปอร์กลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้วนะคะ สเปอร์รอวัดกันนักเก็ตหาทีมอันดับหนึ่งของกลุ่ม C ต่อไป ปิดท้ายกับ Phoenix Suns ที่อัด Sacramento Kings ตั้งแต่ช่วง quarter แรกเอาชนะไม่ยาก หนึ่งร้อยสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อย ได้เกมที่โดดเด่นของมาร์ควิลเลียม ยี่สิบเอ็ด แต้ม สิบหก rebound Kings ที่ไม่มีซาโบนิสต้านวงในไม่ไหวจริงๆค่ะ นี่ขนาดเกมของบุ๊กเกอร์เนี่ยแต้มไม่เยอะมากยิงไม่ค่อยดีนะคะเนี่ยซันรอวัดเกมสุดท้ายกับ โอ เค ซี Thunder หาอันดับหนึ่งของ West กลุ่ม A ต่อไปค่ะพรุ่งนี้ไม่มีการแข่งขันนะคะเบรกหนึ่งวันค่ะสำหรับวัน Thanksgiving แล้วก็มาลุยกันต่อใน NBA ครับเพื่อหาทีมที่เข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไป เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ อยากจะถามความคิดเห็นเพื่อนหน่อยว่ามันแค่ไหนกับ NBA Cup ในฤดูกาลนี้ค่ะ คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือที่เด็ดของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ